สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนลงเอาตัว EXP โหมด Extreme กันนะครับ ตัวที่ต้องใช้ก็เป็นเทพเงากับคูลเลอร์ แล้วก็หนวดดำ สปีดวากอน แอสตา แล้วก็ไอนะครับ เทพเงาใส่ออฟรุ้งหนวดดำใส่ออฟหนวดดำ และสปีดใส่ออฟลดเงิน 15% นะครับ ไอใส่ออฟลดเงิน 100 ส่วนแอสตาก็ใส่ออฟไฟ โดยเริ่มเกมมาให้ระวังสปีดไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ เริ่มเป็นโหมด Extreme นะครับ เริ่มเกมมาให้เราอัพ speed ไปจนถึง wave ที่ 2 เลยนะครับ มาเราต้องรอมอนวิ่งเข้ามาตรงแถวๆหน้าบ้านตรงหน้าบ้านเราเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นเราวางแอตตา แล้วแอตตามันจะเคลียร์มอนวิ่งได้พอดีนะครับ โดยตรงนี้ให้เราอัพ speed ไปเรื่อยๆเลยครับ ให้เราอัพ speed ไปจนถึงขั้นที่ 3 นะครับ แล้วหลังจากนั้นให้เราวางแอตตาไปตรงข้างหลังโขดหินนะครับ เราเคลียร์ wave ก่อนเรา wave ก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็เตรียมรอเงินเด้งแล้วก็วางแอตตานะครับ โดยตัวตอนที่เราวางแอตตาเนี่ย ไม่ใช่ตอนจ๋าไม่ ตอนมันขึ้นว่าเคลียร์ wave แล้วหลังจากนั้นเราให้วาง เราอย่าเพิ่งวางนะครับ เราต้องรอตัวของเงินของ speed เด้งก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะได้มีเงินพอวางแอตตานะครับ มันจะพอดีกับตรงนี้เลยนะฮะ เคลียร์ wave ปุ๊บ รอเงิน speed เด้งแล้วหลังจากนั้นก็วางแอตตาไปเลยนะครับ หลังจากนั้นให้เราเอาเงินไปวางแอตตาไว้ให้ได้ไว้ข้างหน้านะครับ หลังจากนั้นเรามาอัพ speed แล้วก็ปิด auto skip wave 3เลยนะครับ อัพ speed ไปเรื่อยๆเลยครับ โดยตรง wave นี้ให้เราอัพ speed ไปเรื่อยๆไปจนกว่าจะจบ wave เลยนะครับ หรือไม่ถ้าเงินเหลือก็เราก็สามารถ วางไอไว้ตรงกลางได้นะครับ มันจะเป็นตรงกลางของถนน ตรงข้างหน้าแถวๆบ้านสีเขียวครับ เพราะว่าเราจะไปวางตัวตรงนั้นนะฮะ มีเงินเหลือก็วาง ไอไปเลยนะครับ ไอนี่เราต้องอัพด้วยนะครับ ตรงเนี้ยถ้าเราวางแบบแถวๆตรงนั้นมันจะ buff ถึงแอตตาพอดีนะครับ ตรงนี้ wave 3นี่เป็น wave ที่ให้เราฟาร์มตังไปเรื่อยๆนะครับ ไอเราจะอัพแค่นั้นพอที่เหลือเราก็จะเอาเงินไปอัพ speed เลยนะครับ อัพ speed ไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกว่าจะจบ wave นี้ เคลียร์ wave แล้วหลังจากนั้นให้เราเอาเงินไปอัพ speed แล้วก็เอาเงินไปอัพไอด้วยนะครับ อัพไอให้ถึงขั้นที่ 5 นะครับ หลังจากนั้นเราก็ auto skip ไปรัวๆเลยนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องใช้ความมือไวนิดนึงนะครับเพราะเราจะ auto skip ไปรัวๆเลย หรือไม่ก็จะฟาร์มเงินต่อได้นะครับ แต่ว่าสำหรับผมแล้วแนะนำให้ วางแอสตาไปแล้วครับ ตรงประมาณตรงขอบถนน2อันนั้นนะ แล้วหลังจากนั้นให้เราเอาเงินที่เหลือไปอัพ speed แล้วก็เอาเงินทั้งหมดไปวางแอสตาให้หมดเลยนะครับ หลังจากนั้นให้เราวาง cooler ไปเลยนะครับกัน มันแต่เราต้องรีบอัพ cooler ให้ตันตัวหนึ่งให้เร็วที่สุดนะครับ โดยตัวของแบบนี้ให้เราอัพ speed ไปเลยนะ คือโดยส่วนตัวแล้วสำหรับผมผมคิดว่าเราจะมาพลาดตรง อัพ cooler ให้ตันไม่ทันมากกว่านะครับ ตรงนี้หลังจาก wave 6กว่าจริงๆแล้วเราต้องอัพ cooler ประมาณ wave 7นะครับ แต่อันนี้รีบไปหน่อยก็เลย อัพ cooler wave ที่ 6ไปเลยนะครับ แต่จริงๆตอนแรกเราหยิบเข้ามา cooler แล้วหลังจากนั้นเราต้องมาวาง cooler wave 7นะครับ ไม่งั้นเราจะได้เงินเยอะกว่านะครับ แต่ว่าทำแบบผมก็ไม่เป็นไรเหมือนกันนะฮะ ตรงนี้ผมจะปรับเป็นคนหนึ่งนะครับ เคลียร์ wave แล้วหลังจากนั้นวางแอตตาไปให้หมดเลยครับ วางแอตตาไปให้ตันเลยก็ได้ เราต้องอัพ speed ด้วยนะครับ โดยตัวของ speed เนี่ยเราจะอัพไป หลายขั้นอยู่น่าจะ เลิกอัพประมาณ wave ที่ 10 10 11 12นะครับ โดยตรงหน้าสำคัญมากเลยนะ ให้เราวาง node ดำให้เราวาง node ดำแล้วอัพ wave ที่ 8 นะครับ เพราะว่าถ้าช้ากว่านี้แล้วก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะสามารถ วาง node ดำ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราสามารถผ่านได้ด้วย เพราะว่าผมเคยในตรงนั้นแล้วผมลืม อัพ node วาง node ดำประมาณ wave ที่ 7 wave ที่ 8 แล้วผมไป วาง wave ที่ 9 อ่ะ แล้วหลังจากนั้นมันก็หลุดเข้าบ้านมาเต็มเลย เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้วาง node ดำ wave ที่ 7 กับ 8 นะครับ ไม่ควรไปวางเกินมากกว่าไม่ควรวางให้มันเกินมากกว่านี้ เพราะว่า เราจะมันจะมีตัวหลุดมาเยอะครับ ตรงนี้ให้เรา spam cooler ไปเลยนะครับ แต่อย่าเพิ่ง วางไปก่อนเลยนะ ตรงนั้นเราอัพ speed ประมาณตรงแถวๆนี้ครับ ที่จริงไอเรายังไม่ต้องอัพต่อก็ได้นะครับ ไออัพถึงขั้นให้มัน buff 250% นะครับ ตรงนี้เราต้องฟาร์มเงินเพื่อวางเทพเงาด้วยนะครับ ถ้าไม่มีเทพเงานี่เราผ่านยากเลย ไม่ใช่ผ่านยากสิไม่ผ่านเลยมากกว่า ตรงนี้ speed น่าจะอัพได้อีกขั้นหนึ่งนะครับ เราจะอัพไปถึง wave ที่ 12 พอ แล้วหลังจากนั้นให้เราเก็บเงินวางเทพเงาเลยนะ ต้อง spam cooler ให้ตันหมดครบทุกตัวด้วยนะครับ นะครับ up speed เลยครับ ได้อีกขั้นหนึ่งหรือเปล่า อาจจะได้อีกขั้นหนึ่งครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เคลียร์มาได้แถวนี้เอาก็น่าจะได้ขั้นหนึ่งอีกขั้นหนึ่งพอดีนะ โอเคครับ up speed ได้พอดีเลยตอนนี้หลังจากนั้นเรามา spam cooler เลยนะครับ สแปมไปให้ตันครบทุกตัวแล้วหลังจากนั้นก็ปรับให้มัน auto clone ไปเลยครับ ตรงนี้ต้องรีบนะครับไม่งั้นมันจะเข้าบ้าน แต่ผมแนะนำให้ วาง อัพ วาง cooler แล้วก็อัพตันครบทุกตัวตั้งแต่ wave ที่ 12 นะ เพราะว่า wave นี้มันค่อนข้างแบบกระชั้นชิดดูสิ ดูดิ ตัวแอร์เข้ามาเต็มหลุดมาแถวๆนี้เต็มเลยนะฮะ จริงๆเราต้องอัพแอตตานะ อัพไปประมาณ2ขั้นพอแอตตานะ แต่ตรงนี้มันแทบไม่ไหว มันจะแบบไม่ไหวจริงๆแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็มีการกระตุกนิดหน่อยนะฮะ วางอัพ cooler ไป ตรงนี้ผมมาดูว่ามันไหวหรือเปล่านะฮะ ถ้าไม่ไหวให้เราอัพแอตตาไปเลยนะครับแถวๆนี้ ตอนนี้ผมเริ่มวางเทพเงาแล้วครับ ตรงประมาณ ตรงบ้านเหลืองนะครับ หลังจากนั้นให้เราเอาเงินทั้งหมดที่เรามีอัพเทพเงาไว้ได้สูงสุดเลยนะ โดยเทพเงาตัวนี้เนี่ยเราได้มาจากการลงไอเซนนะครับ แต่ผมจะสอนลงไอเซนที่หลังนะครับ ตรงนี้ผมไม่ไหวเลยต้องมานั่งอัพแอตตานะฮะ โอเคครับ ผมว่าน่าจะพอได้อยู่ ตรงนี้ผมอัพแอตตาไปเลยนะ ไปนิดนึงก็พอแล้วฮะ ให้เราฟาร์มเงินแล้วก็อัพเทพเงาไปเลยนะครับตรงนี้ เราต้องอัพเราต้องฟาร์มเงินอัพเทพเงาให้ถึงขั้นที่มันมี atomic นะครับ เพราะมันจะดีกว่าใช่มันจะดีกว่า อีก wave นึงได้พอดีเลยฮะ ไม่อีก wave นึงก็ wave นี้นั่นแหละครับ เพราะว่าเราสามารถเคลียร์มันได้ แต่ผมว่าน่าจะอีก wave นึงพอดี ในตัวของหนัง AP นี่เราก็เล่นไม่ค่อยยากหรอกครับ เนี่ยตอนนี้เราก็ชิลแล้ว เงินที่เหลือจากการอัพเทปเงา แล้วก็เอามานั่งอัพแอตตาได้เลยฮะ เงินที่เหลือจากการที่เรา ไปอัพเทปเงาอะไร เราสามารถเอามาอัพแอตตาแล้วที่เหลือก็รอมันตายนะ ตรงนี้ผมมาวางแอดผมจะมาลองวางแอตตาช่วงแต่มันตายนะผมก็เลยขายน่าจะขายตัวมั้ง ใช่ผมขายตัวหลังมาวางตรงแถวๆตรงหน้านะฮะ จริงๆตรงนี้เราไม่ต้องทำก็ได้นะเราแค่ วางไปเถอะครับตรงนั้นอ่ะยังไงเทพเงาเราก็รับมือไหวอยู่ดี ตรงนี้เราต้องผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้องรอมันเข้ามาในระยะด้วยหรือเปล่า ไม่ใช่มอนสิบอส เพราะฉะนั้นผมเลยแนะนำให้ รอบอสเข้ามาในระยะวงของเทพเงาแล้วกด ultimate ครับ ถึงมันจะไม่ค่อยช่วยอะไรมากแต่ว่ามันก็ช่วยทำ damage อยู่นิดหน่อยนะครับ เทพเงามันจะตีแรงมากตี5วีตีที13 ล้านอ่ะ แล้วมันติดสถานะเลือดด้วย มันทำให้ไป42 บีแล้วเนี่ย ตอนนี้บอสเริ่มเลือดเยอะอยู่เลยนะฮะ จะส่งเลือดบอสไปตอนนี้เราก็เหลือแค่บอสแล้วนะ ส่วนมอนตัวนี้ใกล้ตายแล้วตัวรู้สึกว่าน่าจะกด ultimate ไปแล้วนะ นี่ใกล้ตายแล้วนะฮะ ตีป๊อกป๊อกตรงนี้เรากด2นะครับแล้วตรงนี้ผมอัดคลิปตี 4ก็อาจจะแบบง่วงๆหน่อยนะฮะ อาจจะมีการเบลอมั่ง จริงๆแล้วคลิปนี้ก็อัดไว้นานแล้วนะครับแต่เพิ่งมาตัด ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ